สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเลขเด็ดหวยมาเลเต็งเลขสูตรต่องวดนะคะ สูตรค่ะก็เป็น4สูตรค่ะ สูตรแรกจะเป็นหลักร้อยรางวัลที่1บวกหลักหน่วยรางวัลที่3หลักพันรางวัลที่3บวกหลัก10รางวัลที่2หลักหน่วยรางวัลที่2บวกหลักหน่วยรางวัลที่3และหลัก10รางวัลที่1บวกหลัก10รางวัลที่2ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ เอาละค่ะ เรามาทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังกันก่อนเลยนะคะ เพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรค่ะ ก็จะได้เป็น 25 คูณ 71 ค่ะ เท่ากับ 1775 87 คูณ 56 ค่ะ เท่ากับ 4872 และ 73 คูณ 94 ค่ะ เท่ากับ 6862 ค่ะ เลขเดียวนะคะนั่นคือ 2 5 6 4 8 7 และ 1 ค่ะ ตัวเลขจากศูนย์นะคะก็จะได้เป็น7บวก2เท่ากับ9 6บวก7เท่ากับ13ใช้แค่เลขหน่วยค่ะ2บวก2เท่ากับ4และ7บวก7เท่ากับ14ใช้แค่เลขหน่วยเหมือนกันนะคะ เลขเด็ดนะคะที่เราได้นั่นคือ 1 7 7 5 4 8 7 2 6 8 6 2 4 8 7 1 9 3 4 4และ2926ค่ะ เลขเด็ดนะคะ รางวัลใหญ่ที่เข้านั่นคือ4871ค่ะ9344และ2926นะคะ ก็เป็นตัวเลขนะคะทั้งหมด3ชุดค่ะที่เข้าค่ะ เลขเด็ดนะคะก็มาจากเลขเดี่ยวและตัวเลขจากศูนย์นะคะ ที่เราจับคู่ให้คุณค่ะ เอาละค่ะ เรามาคำนวณหวยเด็ดมาเลนะคะ ในงวดที่1พฤษภาคมค่ะ ก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังนะคะ เพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น48คูณ71ค่ะ เท่ากับ3408 29คูณ26นะคะ เท่ากับ0754และ93คูณ44ค่ะ เท่ากับ 4 0 9 2 เลขเดี่ยวนะคะก็จะได้เป็น 4 0 3 7 5 9 และ 2 ค่ะ ตัวเลขจาก0นะคะก็จะได้เป็น4บวก2เท่ากับ6 4บวก5เท่ากับ9 4บวก2เท่ากับ6และ5บวก0เท่ากับ5ค่ะ เลขเด็ดนะคะในงวดนี้นั่นก็คือ3 4 0 8 0 7 5 4 4 0 9 2 4 0 3 7 7 5 9 2 และ 6 9 6 5 ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดนะคะเป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อเท่านั้นค่ะ ตัวเลขนะคะอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้นะคะ ก็ต้องหวังพึ่งโชคลาภและดวงด้วยค่ะใครชอบตัวเลขไหนนะคะ อยากจะคู่เลขเดียวหรือตัวเลขจากสูตรเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะ เรามารอลุ้นผลตัวเลขวิ่งรูดในงวดนี้กันค่ะ สำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย